ฟ้าสีสวยมากค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง Chaya da Journey นะคะ วันนี้มีโอกาสได้ออกต่างจังหวัดค่ะ ส่วนจะไปที่ไหนตามไปชมกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัด kanchanaburi ค่ะ
ถึงที่ร้านแล้วนะคะ
วันนี้เราจะพาทุกคนไปคาเฟ่ทรงห้องใต้หลังคาสุดชิคค่ะ ชื่อว่า The Attic Cafe ค่ะ เป็นคาเฟ่ใน kanchanaburi นะคะ ซึ่งหาไม่ยากเลยค่ะ อยู่ติดกับโชว์รูมโตโยต้า kanchanaburi นะคะ บรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงเข้าไปชมพร้อมกันเลยค่ะ โหทุกคน เปิดประตูเข้ามา ได้กลิ่นโชยมาเลย คือกลิ่นหอมของกาแฟค่ะ หอมมาก แล้วสังเกตดูว่าที่เนี่ยเขาจะใช้โทนสีอยู่สองสีนะคะ เป็นสีขาวกับสีเขียวค่ะ ซึ่งมันดูแบบสบายตา ธรรมชาติ ดูโปร่งโล่งอะ อ่ะ เราไม่รอช้า เรามาลองสั่งเค้กดีกว่าค่ะ เค้กก็มีให้เลือกหลากหลายนะคะ เป็นเค้กสไตล์โฮมเมดอะค่ะ แล้วก็ สั่งน้ำดีกว่า เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง มาแล้วค่ะทุกคน วันนี้เราลองสั่งเป็นเค้กส้มนะคะ หลังจากที่เราได้เติมพลังกันไปแล้วนะคะ เราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศโดยรอบของคาเฟ่กันค่ะ เราก็เข้าไปเลยค่ะ ซึ่งทางซ้ายมือนี่แหละค่ะ จะเป็นจุดไฮไลท์ที่ทุกคนน่ะต้องมาถ่ายรูปเช็คอินกันค่ะ คือรูปนี้เลยค่ะ ไม่มีถือว่าพลาดนะคะ ถ้ามาที่นี่เราไม่ได้มุมนี้ เรียกได้ว่ามาไม่ถึงกันเลยค่ะทุกคน
นี่เป็นภาพบรรยากาศภายนอกนะคะ เป็นไงคะ สดชื่นมาก ไม่ร้อนเลยนะคะ เราต้องแกล้งทำเป็นไม่ร้อนค่ะ ตากล้องเดินไกลนิดนึงนะคะ จริงๆก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นที่จัดพ็อปไว้หรือว่ามีคนที่มากินลากเก้าอี้ไปตรงนู้นก็ไม่รู้ ค่ะเราไม่ต้องถ่ายค่ะ
เก้าอี้มันพัง เนี่ย มาดูดิ มีคนทำพังอ่ะ ถ่ายแบบหลอกๆก็ได้ บรรยากาศข้างนอกของร้านนะคะ ก็มีที่ถ่ายรูปมีมุมอะไรเยอะแยะมากมายค่ะ ซึ่งเชื่อเลยอะว่าทุกคนมาต้องได้รูปกลับไปเป็นสิบสิบรูปอะ นี่ก็จะเป็นมุมของฝากของทางร้านนะคะ มีให้เลือกหลากหลายค่ะ ถูกใจไหนก็ซื้อโลด อ๋อ ลืมบอกที่เนี่ยเขามีโซนนั่งหลายโซนมากค่ะ คือเราจะนั่งแบบเบาะสบายๆนุ่มๆก็มี นี่นะคะที่จอดรถเยอะมาก ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ว่ามาแล้วจะมีที่จอดรถหรือเปล่า คือมีเยอะอะทุกคน อ่ะ วันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ยังไงขอฝากทุกคนเลยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ส่วนคลิปหน้าจะไปที่ไหนกัน ติดตามชมเลยค่ะ บ๊ายบาย